สวัสดีค่ะ เกดจากช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ช่องที่มีแต่คลิปสาระดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับเพื่อนหลายๆคนที่สนใจสินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะ ว่าคนเก่ากู้ได้ไหมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนายกสรุปอะไรไปบ้างนะคะ จากที่ฟังสรุปแถลงการนะคะ หลังจากประชุมครม.ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะคะ ช่องของเกดอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะสำหรับการที่จะมาเล่าข่าวให้เพื่อนๆได้ฟังแบบเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้นะคะ ก็ เกดก็จะพยายามนะคะ มาพบเจอกับเพื่อนๆนะคะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆให้บ่อยที่สุดนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ประชุมครม.นะคะ ท่านนายกก็ไม่ได้ มีอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะคะ เพียงแต่บอกว่าก็ได้อนุมัตินะคะในเรื่องของโครงการเราชนะไปนะคะ เดี๋ยวเราก็รอนะคะว่ากระทรวงการคลังนะคะ จะประกาศจะยึดตามวันที่เดิมไหมนะคะ จากที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ โครงการเราชนะเนี่ยใครที่ใช้แอปพลิเคชัน เงินก็จะเข้าแอปพลิเคชันวันที่ 20 กับวันที่ 27 นะคะ วันละ 1,000 บาท ส่วนในกลุ่มบัตรคนจนและก็กลุ่มที่เป็นบัตรประชาชนนะคะ ก็จะเข้าวันที่ 21 แล้วก็วันที่ 28 พฤษภานะคะ รวมเป็นว่าเราที่อยู่ในกลุ่มโครงการเราชนะเนี่ยก็จะได้รับเงินนะคะ 2,000 บาทเพื่อใช้จ่ายตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนาก็ใช้กันให้หมดนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ กดเป็นเงินสดไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ วิธีใช้ก็ใช้เหมือนเดิมเหมือนที่ก่อนหน้านี้ที่เราเคยได้นะคะ ส่วนกลุ่มม33 เรารักกันนะคะ ก็ยังเป็น 2,000 บาทนะคะ ส่วนวันที่เนี่ย จากข่าวก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่ 24 และวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะคะ เงินก็จะเข้าแอปพลิเคชัน ส่วนใครที่บอกว่าเป็นม33 นะคะ แต่ว่าลงทะเบียนรอบที่แล้วเนี่ยยังไม่เห็นได้รับอนุมัติเงินในรอบที่แล้วเลยนะคะ ก็ต้อง รีบติดต่อประกันสังคมนะคะ สรุปว่ายังไงกันแน่นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นผู้ประกันตนนะคะ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ได้รับความช่วยเหลืออยู่นะคะ ต้องรีบติดต่อประกันสังคมด่วนๆเลยนะคะ ก่อนที่จะหมดโครงการในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ ส่วนใน ระยะที่2นะคะ ก็เป็นเดือนกรกฎาคมถึงธันวานะคะ บัตรคนจนก็ได้เพิ่มนะคะ 200 นะคะ ทุกเดือนเลย ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงธันวาเป็นเวลา 6 เดือนนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจจะลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งก็สามารถลงได้นะคะเขายังเปิดให้ลงทะเบียนอีก16ล้านสิทธิ์นะคะเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคมถึงธันวานะคะตอนนี้ยังไม่มีกำหนดวันให้ลงทะเบียนนะคะทราบมาก็แต่ว่ารับลงทะเบียนเพิ่มแน่นอนนะคะ16ล้านสิทธิ์ส่วนคนที่เคยได้อยู่เดิมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งเฟส1หรือเฟส2นะคะได้รับอัตโนมัติเลยนะคะก็จะเริ่มใช้ในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาเหมือนกันนะคะแล้วก็สำหรับสินเชื่อของธนาคารออมสินนะคะที่เป็นโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิดรอบนี้นะคะ 10,000 บาท เขาจะให้คนเก่าด้วยไหมนะคะเกดก็ไปหาคำตอบมาแล้วเนาะจากเพจ GSB Society นะคะธนาคารออมสินก็มาตอบไว้เองนะคะว่าคนที่ได้ไปแล้วนะคะในรอบก่อนที่คนละหมื่นนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะคะรอบนี้ก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้นะคะ เขาก็แบ่งเฟสไปแล้ว3เฟสนะคะตามคลิปก่อนหน้านี้ที่เกดได้ทำไว้นะคะโดยจะเริ่ม6จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยไปในพื้นที่อื่นนะคะรายละเอียดอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะเพื่อนๆไปหาฟังกันได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะคะมีหลายคนทักเข้ามาว่าคนเก่าได้หรือเปล่านะคะคนเก่าที่เคยกู้ออมสินก็ไม่ได้เนาะสรุปตามนี้นะคะ ถือโอกาสนะคะฝากช่องกับเพื่อนๆด้วยนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็คลิปข่าวนะคะของช่องเกดเองเกดก็จะมาลงอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะให้เพื่อนๆได้ฟัง ในช่วงเวลา 10 โมงเช้านะคะแล้วก็บ่าย 3 แล้วก็ 2 ทุ่มของทุกๆวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีข่าวด่วนหรือเรื่องอะไรด่วนๆนะคะก็จะมีเพิ่มมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยใกล้จะครบ 100,000 ซับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีค่ะ